อืมให้พอน่าดู เนี่ยลมผิวอยู่เห็นไหม
เออมันจะสวยถ้ามีลม ไม่เปิดกาคาบพริกอีกเนาะเพราะดี
<laughs> ต้องเล่นได้อยู่ง่ายๆเออแม็กดูหน้าดิถ้าเราหน้าเข้าไปเห็นไหม
อืมมันใหญ่เกินเนาะ
มันใหญ่เกินมันต้อง
มันเลยไม่สวยเนาะ
มันต้องทำพอดีดิกะว่าหน้า ทำพอดี
กลัวคนหน้าอ้วนอย่างเงี้ยบอก
เออเฮ้ย เออไม่อ้วนเลยขนาดนั้น อืม
มันตัดใหญ่ไป
นี่คิ้ว
มันตัดตามรอยไงเขาทำรอยมาให้แล้วไปตัดตามรอย
ไม่คนตัดน่ะ ต้องเรียกมาคุยแล้ว
อืม
ตัดมากไป เอาเราจะมาเอา ข้าว
บริจาค
บริจาคแล้วครับ
บริจาคแล้ว
ขอค่ะเอาค่ะ
ก็หยิบรวงข้าวไปเวียนรอบเจดีย์นะ แล้วก็แผ่นทองนี่เอามาติดหลวงเออพระประธานเนี่ย
ถึงวันไหนครับหลวงพ่อครับ
อ่าสิบห้าครับ
วันนี้เท่าไหร่สิบสาม
สิบสาม เอาง่วงสอบเป็นขึ้นรอบเจดีย์เราเป็นพ่อมาติดมาจับมันเลย
แล้วหยุดนี้ก่อนดิหยุดนี้ก่อน ถ้าแม็กไม่พูดนี่ลืมนะดิ พาไปดู ถ้าถ้ามันถ้ามันเล่นลาซอนมีลาซอนเดลาซอนมีลาอันนั้นใต้โขงอันนั้นน่ะ
อืม
แต่เล่นใต้โขงไม่ใช่เล่นเร็วเสมอไปเล่นช้าก็ได้นะ
อืม
นั่ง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 ซอนโดลาลาซอนมีลาน่ะ
อืม
มีลาลาซอนมีลาลาซอนโดลาลาซอนมีลาอันนี้เขาเรียกใต้โขง
อืม
แม็กหันหน้านี่ไหม
อืมเตรียมซียักษ์
<laughs> เสียงไหมแม็กแม็กเสียงไหม
เออซียักษ์
แม็กเสียงทำซีไหม
อืม
มันจะมันจะยกยังไงเนี่ยเอา
หยิบเอาเลยมั้ง
เนาะ
ยกได้เยอะสองมือ
<laughs> ไม่จะเขย่ายังไงอ่ะ
ยกสอง ยาวเลย
เพื่อนบอกให้เวียนเทียนสามรอบแบบนั้นบอกได้ยังไง
เดินเวียนนี่แหละ ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้มั้ง มันอนุโลมเนี่ยมันร้อน
อืม ไป ใครอนุโลม
พระอนุโลมอยู่
พูดตอนไหน
เหมือนตากบาตรกรุงเทพมาแหล้ว
เออ
แต่วันนี้ ท่านบอกว่าไม่ต้องถอดก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดมันเปื้อนมัน
เออ
กรุงเทพมันสกปรกเนาะมันเปื้อนมันอะไรอย่างนี้
พระต้องต้องให้พระอนุโลมเด้พระพูดเด้
อนุโลม เออให้ใช่ให้จิตเป็นกุศลก็พอ
อืม เวียนเทียนอยู่อยู่โรงเรียนเหมือนกันไหม
คือ ก็ปรับตาม สถานการณ์อ่ะบางทีอย่างเอ้าอย่างพื้นเป็นเปียกเป็นเปื้อนเป็นไฟอะไรอย่างนี้เราจะถอดก็ได้ไงเนาะ
เวียนเทียนอยู่โรงเรียนหลวงพ่อจะบอกเลยพาเด็กมาเวียนเทียน
อืม
วาระอะไรก็ตามหลวงพ่อบอกว่าไม่ไม่ต้องถอดรองเท้าส่วนนึง
อืม
ว่ากลัวเด็กไปเหยียบเหยียบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้พื้นมันร้อน อืมอันนี้เขาเอาอันนี้แหละตุ้มเสียบเสียบเสียบ
อันนี้เหรอที่เราถือนี่เหรอ
อืมเขาก็ขึ้นโครงไม้ไผ่ โครงไม้ใส่ไม้ไผ่ ไม้พื้นแล้วก็เอาไม้ไผ่ ล้อมรอบแล้วอันนี้เสียบเสียบเสียบเป็น
อันนี้อันอันนี้อันนี้เอาเป็นสีกินได้ไหมนี่
สวยนะ ได้
ได้เลย
อืม
เพราะเม็ดเม็ดข้าวสารก็อยู่ข้างในนี้นี่
อืมแต่เราเราเอาเสียบไว้เขาก็จะได้เอาไปบริจาคเอาไปทำบุญทำทานไง สีข้าวไปก็อาจจะไป
ข้างในใช่ไหมเราไปเสียบข้างในใช่ไหม
อืมเสียบข้างใน เนี่ยมันจะมีต้นยางต้นอะไรเห็นป่ะเก่าแก่ อู้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
ตรงนะถ้าต้นยางมันจะตรงเห็นไหม
อืม ใช่
ตรง งบเหลืออยู่ห้าร้อยนะ ถ้าเกิดเราซื้อ ลอตเตอรี่สองใบก็แค่ สองร้อยยี่สิบ
อืม
มันก็เหลือตั้ง
เดี๋ยวเข้าไปเสียบ ไหว
มันก็เหลือตั้ง สองร้อยแปดสิบ
อืม
เป็นของแม็กหมดเลยแล้วนี่ถ้าถ้าแม็กไม่เอาเสื้อนะ หาเสื้อบ่มี เฮ้ยขอโทษ โอ้ยนี่ครับให้ครูถ่ายรูปได้ไหมเธอจะเลยให้ครูถ่ายรูปได้ไหม นี่ครับหนุ่มเจอหนุ่มรอครับ ครับผมเจอหนุ่มรอหนุ่มน้อยครับ
จริงๆแกบอกให้เอาอะไร เอานี่ไปแปะอะไรของแก
อ่ะอันนี้ทำไมไม่มี
นี่ปิดทองไปปิดปิดไหนเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ทำไมไม่มีทองล่ะนี่
แล้วแต่อัน
อ๋อบริเบงนะ อุ้ย ชน
ไม่เป็นไรเราเข้ามาแล้วเข้ามาเลยนะ
ไอตัวเล็ก
พี่ว่านั่งลงพี่ว่านั่งลงก่อนครับ
โทษขอโทษครับ